รู้จักดิ
รู้จักใช่ไหม
รู้จักครับ
แนะนำให้รู้จักหน่อย ไม่รู้จักเหมือนกัน
เพื่ออะไรเนี่ย โอ้ feel วันนี้เป็น feel แบบกินเลี้ยงปีใหม่
กินเลี้ยงปีใหม่
จอยๆกันเองกันเอง
งานกันเองอะไรเงี้ย งานเขาเรียกว่ากินเลี้ยงปีใหม่ผู้ใหญ่บ้านจัดให้ลูกบ้านมา
เออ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 
เออ
จะถึงวันได้ซื้อบัตรเขามาเอง
ครับพี่ อะไรนะ
เดี๋ยว
อ่ะแต่แป๊บนึงอะไรนะ
อ่ะ
อ่ะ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 
อ๋อโอเค ใครอยากกินเบียร์ก็ไปซื้อได้นะคะที่ตรงนั้น
ไอ้แปลได้ด้วย ว่าไง
พร้อมเลยเหรอครับ
เขาว่าอะไร
อ่าตรงนี้ห้องน้ำคนเต็มค่ะ
อ๋อ
แดกแล้วไม่รู้จักใส่แพมเพิร์สนี่แหละก็กินเบียร์ไปก็ปวดฉี่แล้วปวดอีก
แต่นี่คนอื่นหนาวกันแต่แกไม่หนาวนะ
เออทำไม
คนอื่นหนาวจนฟันออกปากนี่แกไม่หนาวฟันไม่ออกปากเลย นะ ดูแม่ แม่ดูแม่ฝนนี่ฟันออกปาก ไม่ได้ออกแค่นี้เอาออกมาสองซี่ยืดเยอะ
โอ้ยกูสวนแน่
เออ
อะไรอะไร
หนาวหนาวไหมพี่หนาวไหม
ไม่หนาวโอเคโอเค
ใช่แหละ
ไม่หนาวไม่หนาว โอ๊ยกู
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
กูจะบ้าเลย
นี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวกันอย่าให้พี่ตาลถอดฟันปลอมไม่เหมือนกันเลยเนี่ย เอาไหม
เอาไหมคนรอจังอายเอาบ่
เอา
มักบ่ เอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รบกวนใส่แว่นหน่อยใส่แว่นหน่อยใส่แว่นหน่อยใส่แว่นใส่แว่นหน่อยเฮ้ยใส่หน่อย
ว้า
นี่
ว
ไอ้บิ๊ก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  ใส่แว่นใส่แว่นอ้าวบิ๊กมา
ขอบคุณครับ เธอไม่ไม่ลาสักคำ
คนละเพลง
ไม่ได้เทศเลย
คนละเจ้า
เอาคนละเจ้า
ถ้าเธอไม่อยากอยู่
อ๋อ เออใครรับแก้วมาวะเนี่ย กูเหรอ
ฮะ
เดี๋ยว ให้ให้สามร้อย
ไอ้ไอ้ไอ้หาร้อย
อันนี้แปลได้ ให้สามร้อยทำไมวะ
เขาบอกว่าถ้ากินได้อะต้องให้เขาสามร้อย ใช่ไหมผมพูดถูกป่ะเออถูกถูก
อันนี้อันอันนี้คืออะไรครับพี่ เราหงอ้าว วันนี้พี่จะบอกเลยนะ
ว่าไง
มาอย่างหงลงอย่างหมาเลย ไม่เป็นไร
กินกินให้เด็กเขาดูหน่อย
หนูหนูปกติหนูแพ้แพ้เหล้าแต่อาจจะดื่มเบียร์ได้นิดหน่อยแต่วันนี้ก็เพื่อทุกคนนะคะถ้าพรุ่งนี้เกิดอะไรขึ้นก็
แพ้แอลกอฮอล์ เออ
หิว ขอน้ำเปล่าเลยค่ะ โอ้พี่กินเหล้าขนาดนี้เหรอยี่สิบบาทกูต้องทำขนาดนี้เหรอ
ดอกเดียวไม่อยู่ขออีกสักดอกแล้วกัน
เฮ้ย เดี๋ยวพี่ลองชิมให้ก่อนแป๊บนึง
ชิมชิมชิมแค่ชิมชิมนะอย่ากินหมดนะ
ชิมนะ อันนี้ยี่สิบบาทเราแบ่งกันคนละสิบพี่ติดหนูสิบบาทนะ พี่ติดหนูสิบบาทพี่กินไปนิดนึงแล้วที่เหลือหนูจะกินต่อ
อ่า พอดีพี่พี่การกิน โอเค
เฮ้ยลูกไผ่วัวไผ่กูสี่บ้านเลย
เฮ้ย
เบรกที่สอง
เดี๋ยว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 
กูชวนกูคุยอยู่นั่นแหละคุยก็ไม่รู้เรื่อง
พี่ พูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องแล้วขยันพูดซะด้วย
เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไรพูดมาเลย
ไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คนพูดรู้เรื่องเสือกไม่ชอบพูดด้วยนะ
เอาเพลงอะไรบอกมาเลย
เพลงอะไร แม่ห้าวแม่ห้าว
ได้ได้ เดี๋ยวก่อนที่จะร้องแม่ห้างขอร้องเพลงช้าก่อนได้ไหม
เพลงหนึ่ง
นี่นี่นี่เพลงช้าอยากฟังเพลงอะไร
ของเน็ตอยากฟังเพลงอะไรเพลงเน็ตเพลงอะไรเพลงช้า แกจะหาไปถามใครเรา เพลงอะไร ฮะ
อะไรนะ
เยอะ
อยู่ไหน ละน้องเบียร์ชา
อยู่โน่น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 
พ่อเล่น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 
แม่มาแต่เล่าสีเบียร์ช้างไม่มาเลยปะโถเอ้ย
อ๋ออ่ะเดี๋ยวขออนุญาตลงเพลงช้าก่อนสักหนึ่งผลงานเพลงนะคะก่อนที่จะพาทุกคนไปสนุกกันต่อนะคะเดี๋ยวให้ข้างหน้าได้ดื่มได้ดิ้งสักแป๊บนึง
ครับผมได้พัก
เนี่ย
จิบพักกิน
บอกไว้ก่อนนะว่ารีบดื่มเถอะ
ทำไมฮะ
ถึงเวลาเราเล่นคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บหมดเวลาเมา
เมา
ไม่ให้กูลงทีเนี้ย โอเคครับชายฟ้าโยมาซากัน ลานางเอ๋ย เจ้ามันเหล่าขาวไอ้มันเหล่าสี เออแค่นี้ ทุกทีก็ตั้งกันแล้ว มาบาดนี้สิกล่าวถึงตอนพระอินทร์เจ้า จำแรงเป็นพามเท่ามาขอพระนางมาสี ด้วยเมตตาสร้างทานบารมีจึงยกพระนางนี้ให้หากราบขอ ฝ่าดังลั่นสวรรค์ส สถานทิ้งทุกอย่างปล่อยวางให้สิ้นไป นิทานศาสดาสอนไว้สั่งกับพันชาติ เอาหันลาถึงตอนที่สองเขาผู้ทรงบ่คือเก่าตั้งแต่มีเขาเข้ามา เจ้าแนมเห็นหักแท้บ่มีค่า เลยลืมหาทิ้งไว้สักหัวมันน้ำตาตั้งรินไหลอาบสองแก้มเหลือใจแห้งแย่งเอาเจ้าไป คือสิตายตอนนี้เจ็บหลายใจบ่ได้ดอกเอ คอยบ่แม่นพระเวสสันดรในชาดกที่สิยอมยอมพระนางมาสีพามเฒ่าก็ให้เป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือเขาบ่มีไผมาพากเจ้าจากอายไปได้ดอกบ่ต้องรอชาติหน้าขอหักเจ้าในชาตินี้อยู่กันอีกพันปีเจ้าอย่างนี้จากกันโอ้ฮะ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 โอ้โอ้โอ้ โอ้ฮะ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 โอ้ บัดนี้ ใจหักนางยังคงมันบ่มีวันสิเปลี่ยนแปลงถึงสิถือเขาแย่งเอาตัวน้องเขาหวน คือ เตือนขึ้นมาในตอนเช้าผ้าพันเก่าคือก่อสร้างบัดนี้กอดขวดเหล้าเขานอนให้ใส่ แอบมอง หากฟังตามคำสอนของพระเวสสันดรเราหากปันใดให้อดเอาต้องลืมเจ้าถึง ว่าทาง แต่ว่าตัวของเขานั้นมันคือแค่คนบาปหนาหรือบ่ได้ดอกนาใจอายเนี่ยมัน อย่าให้ลืมนะพี่ เพลงแม่ห้างอย่าให้ลืมนะ
ไม่ลืมแน่เลย จัดให้แน่นอน
มาเพลงนี้ให้สำหรับคนที่ผิดหวังในความรักทุกคนเลยแล้วกันนะครับ คอยบอกเป็นพระเวสสันดรในชาดกที่สิยอมยอมพระนางมาสีภาคเท่าต่อให้เป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือเก่าบ่มีไผมาพาเจ้าจากอายไปได้ดอกบ่ต้องรอศาสนาขอหักเจ้าในชาตินี้อยู่กันอีกพันปีเจ้าอย่างนี้ จากกันโอ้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  โดนโบกที่สองยิ้มหวานเลย ยิ้มหวานเลย ยิ้มหวานเลยเนี่ย หน้าเวทีเมายังจ้า อ้าว